สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารนำทุกท่านมายังสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศของธรรมชาติค่ะที่นี่คือโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานมหาสารคามที่ดิฉันนำทุกท่านมาที่นี่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่จังหวัดมหาสารคามในช่วงนี้ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดจะเน้นเรื่องเกี่ยวข้องกับเกษตรอินทรีย์ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของข้าวอินทรีย์ตลอดจนเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ที่เน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าเราคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพมาเป็นหลักนะคะซึ่งในวันนี้นำทุกท่านมาอยู่ที่นี่ก็เนื่องมาจากว่าจะให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มในการก่อตั้งโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานมหาสารคามตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณหนูการอุทัยสาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่หนูการคะอยากให้พี่หนูการได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อสักครู่เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานเนี่ยในพื้นที่มันมีจังหวัดละหนึ่งแห่งเท่านั้นเองทั่วประเทศนี่มีกี่แห่งคะ
คือคือโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานนะครับซึ่ง ในเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ของภาคอีสานมีแปดจังหวัดนะครับ
ค่ะ
คือจังหวัดมหาสารคามจังหวัดศรีสะเกษร้อยเอ็ดแล้วก็บุรีรัมย์ อำนาจเจริญแล้วก็สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ
อืมทำไมจึงได้มานำร่องในพื้นที่ของพี่หนูกันเองคะสำหรับมหาสารคาม
คือจริงๆแล้วนี่พี่น้องเกษตรกรทุกคนนี่ ในปัจจุบันนี้ ส่วนมากนี่จะเน้นเรื่องอินทรีย์เอ่อเรื่องเคมีเป็นหลักนะครับ ผมเองในฐานะซึ่งตระหนักมากเรื่องสุขภาพของตัวเองและพี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย กินแต่ข้าวเคมีมาโดยตลอดกินสัตว์ของผักพืชผักอะไรเคมีมาตลอดนะครับซึ่งสุขภาพเริ่มแต่จะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆนะครับผมจึง
อืม
มีแนวคิดที่จะฟื้นฟูสิ่งเก่าๆซึ่งปู่ย่าตายายเคยทำเรื่องอินทรีย์มาโดยตลอดเนี่ยพยายามจะฟื้นฟูตัวนี้กลับคืนมาให้ได้นะครับ
ค่ะแล้วเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานสถาบันการศึกษาหรือว่าภาคเอกชนอะไรบ้างไหมคะ
ช่วงช่วงนี้ยังเลยนะครับยังยังไม่มีนะครับก็ฟื้นฟูด้วยตัวเองก่อนนะครับ กับ พี่น้องที่รวมกลุ่มกันพยายามที่จะทำเรื่องอินทรีย์ประมาณเดี๋ยวนี้มีสมาชิกประมาณสี่สิบสองคนนะครับ
ค่ะแล้วอย่างสถาบันการศึกษาที่สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาผลการผลิตข้าวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือแม้แต่แม่โจ้เองล่ะคะเขาเข้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโรงเรียนของเราบ้าง
คือช่วงนี้เขาจะให้แหล่งเป็นแหล่งวิชาการนะครับพยายามที่จะอบรม ให้เกษตรกรได้มีความรู้ในเรื่องเกษตรอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสถานีพัฒนาที่ดิน มหามหาลัยมหาสารคามมหาลัยแม่โจ้อย่างนี้ครับจะเน้นเรื่อง ให้พี่น้องนี่มีความรู้เรื่องอินทรีย์นะครับ
ค่ะภายในโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานของพี่หนูกัน นอกจากจะมีที่เราเห็นบรรยากาศด้านหลังมีเสียงแพะเสียงเป็ดเสียงวัวเสียงไก่เรามีปศุสัตว์มีข้าวมีพืชผลอะไรอีกบ้างคะ
ครับนอกจากนี้ก็เรื่องเรื่องอินทรีย์แล้วก็มีพวกปศุสัตว์ ก็มีหลายอย่างเช่นทางสถานีวิจัย สัตว์มหาสารคามก็ได้ส่งเสริมให้ตรงนี้เนี่ยเป็น ศูนย์วิจัยสัตว์พันธุ์ดีของ ศูนย์วิจัยมหาสารคามนะครับก็มีแพะ มีพวกไก่งวงมี เป็ดบาร์บารี่มีห่านแล้วก็มีเป็ดนะครับนี่ก็ส่งเสริมให้ ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยสัตว์มหาสารคามได้สนับสนุนเรื่องเป็ดมาประมาณ สองพัน ตัวนี้ซึ่งซึ่งเห็นอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ เราก็จะนำเป็ด สองพัน ตัวที่ว่าเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับสมาชิก
ครับก็จะนำเป็ดเดี๋ยวนี้กำลังกกอยู่เพื่อได้แข็งแรงแล้วก็จะนำแจกจ่ายให้สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการนะครับเพื่อที่จะ เป็นอาหารเลี้ยงในครอบครัวเพื่อที่จะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของสมาชิกกลุ่มนะครับ
ค่ะตอนนี้สมาชิกกลุ่มที่เข้ามาอยู่ร่วมภายในโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานของมหาสารคามมีเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอแกดำหรือเปล่าคะ
ก็พื้นที่ของอำเภอแกดำครับแต่ว่าทางบรบือทางกันทระก็ติดต่อมา ก็ก็คิดว่าต่อไปผมอยากให้เป็นเครือข่ายของจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ
ค่ะ
จะได้แข็งแรงมีพลังต่อรองกับ คนกลางนะครับนี่คือเป้าหมายที่อยากจะให้มหาสารคามเป็น เป็นจังหวัดที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะแล้วการดำเนินงานภายในโรงเรียนที่เขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนค่ะพี่หนูการคะแล้วก็พี่หนูการเนี่ยเป็นคนที่ริเริ่มให้มีโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ของ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเราเองใช่ไหมคะแล้วก็มีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของของของ
ของส่วนตัว
ของผมเองของส่วนตัวนะครับก่อนอื่น
เท่าไหร่คะกี่ไร่
ก็ประมาณทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ประมาณร้อยกว่าไร่ได้นะครับ
โอ้โห
ที่ก็แบ่งเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม ทำเองหมดคนเดียวหรือว่าสมาชิกในกลุ่มมาทำ
ก็ ก็ แต่ละคนนี่ทำของใครของมันนะครับแต่ว่ามาทำในรูป เป็นจดเป็นวิสาหกิจชุมชนของเกษตรอินทรีย์วังแสงแต่พอได้ผลผลิตก็รวมกันมาตรงนี้นะครับ
อ๋อ อืม
คือผมเองพยายามจะเป็นเครือข่ายในเรื่องการตลาดให้ในช่วงนี้นะครับ
อ๋อ
ก็สมาชิกคนไหนทำได้ก็ นำมาขายคืนตรงนี้นะครับพยายามที่จะ ไม่ให้ทำแล้วนี่ไม่ให้ตกค้างในเรื่องผลผลิต คืออย่างข้าวไรเบอรี่นี่ ผมจะรับ ซื้อคืนในราคาเบื้องต้นกิโลกรัมละยี่สิบในข้าวข้าวเปลือกนะครับ
อื
ก็ก็ถือว่าเกษตรกรก็ก็ดีใจไม่ต้องพึ่งรัฐบาลนะครับช่วงนี้นะครับ
การบุกเบิกในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ซึ่งแน่ละว่าวิถีชีวิตตรงนี้เราทำมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปมีเรื่องของเทคโนโลยีมีเรื่องของเคมีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแต่คราวนี้เราก็กลับไปใช้วิถีเกษตรอินทรีย์อีกแหละชาวบ้านคนอื่นที่เขาอยู่ในละแวกเนี่ยเขาปรับตัวทันกันไหมคะ
ก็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 ค่อยปรับไปนะครับตอนแรกๆก็ก็ยากอยู่แต่มาช่วง ผมเองเป็นคนนำร่องจากการหักดิบเลยนะครับคือ
อืม
ตอนแรกก็ทำเคมีทั้งหมดประมาณห้าสิบไร่ในตอน
พี่หนูการทำด้วยไหมเคมี
ก็ ตอนแรกๆตอนหลังๆประมาณ สี่ห้า ปีคืนหลังทำเคมีครับใส่ปุ๋ยเคมีแต่ไม่
อืม ไม่เยอะ
ไม่เยอะ แต่พอดีมาถึงสภาพที่ว่า คิดถึงยาวๆอนาคตข้างหน้าถ้าเราจะหวังเคมี กับในยุคที่จะเปิดข้างหน้าคือยุค เอ ซี ที่จะจะถึงเนี่ย
อืม
สู้เขาไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ทำเรื่องข้าวคุณภาพที่จะไปสู่ตลาดภายนอกของประเทศให้ได้เนี่ยอย่างเวียดนามเขมรพม่าอย่างเงี้ยลาวอย่างเงี้ยราคาข้าวเขาสูงมาก
อืม อืม
ต่ำมากนะครับ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยราคายี่สิบบาทเราจะไปใครจะไปซื้อของแพงใช่ไหมครับ
ใช่
นี่แหละเราต้องผลิตเรื่องคุณภาพเพื่อที่จะไปต่อสู้กับตลาดภายนอกให้ได้นะครับ
อืมค่ะเพราะว่าเวลาเรามองรูปภาพของเกษตรอินทรีย์เราจะนึกถึงเรื่องของผลผลิตที่เป็นพืชพืชที่ว่าก็คือข้าวเป็นหลัก
ใช่ครับ
งั้นวันนี้อยากจะให้พี่หนูการพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวอันไหนที่ว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่พี่หนูการพูดถึง
ครับ
ค่ะซึ่งเราก็มีพันธุ์ไว้แล้วใช่ไหมคะ
ไว้ครับ ไว้ไว้ประมาณเจ็ดตันนะครับที่จะแจกจ่ายพี่น้องผู้สนใจนี่สามารถที่จะเข้ามาร่วมโครงการได้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าผมเองอยากให้จังหวัดมหาคามนี่ ใครมาสารคามอยากให้กินข้าวดำ อาจจะเป็นเหนียวดำหรือ
เจ้าดังก็ได้
เจ้าดำ นะครับอยากอยากอยากสร้างสโลแกนว่าใครมาสารคามต้องกินข้าวดำนะครับ
อ๋อค่ะงั้นให้พี่หนูการพาไปชมหน่อยได้ไหมคะว่าพื้นที่ที่เป็นแหล่งเก็บพันธุ์ข้าวเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีการลงแปลงใช่ไหมคะพาไปดูหน่อยดีไหมคะ
ครับครับเพราะว่าข้าว ดีครับยินดีเลยครับ
ไปทางไหนคะ
ครับด้านนี้ครับเชิญครับ
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
มาถึงตรงนี้นะคะก็จะมาให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะที่เห็นวางอยู่ด้านหน้าของดิฉันกับพี่หนูกันนี่นะคะก็คืออันนี้คือเมล็ดกล้าพันธุ์ค่ะอันนี้หลังจากที่ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วเอามาสีเป็นก็เป็นอย่างนี้ที่ให้เห็นใช่ไหมคะ
ข้าวกล้อง สีสีจะสีแล้วก็จะออกมาเป็นข้าวกล้องแบบนี้นะครับ
ตรงสถานที่ที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเวลาเราเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเอาพันธุ์ข้าวมาเก็บไว้ที่นี่
ใช่ครับ
ค่ะแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่แตกต่างจากข้าวกล่ำข้าวหอมนิลหรือว่าข้าวดำทั่วไปยังไงคะ
คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้มันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมเองก็เอาเอาตาเนี่ยมันทดลองอยู่ตรงนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับกินข้าวตรงนี้ตลอดทั้งทั้ง
ทั้งเดือนนะหุงข้าวดำให้กินหมดเลยใช่ไหมคะอืม
ทั้งเดือนกินแบบนี้กินตลอดนะครับ ซึ่งแกก็ เป็นความดันมายี่สิบปีหมอสั่ง
คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบหกนะครับ
แปดสิบหกค่ะ
ก็ ก็มากินอยู่เดือนหนึ่ง สั่งยาหมอสั่งยายี่ยี่สิบปีเนี่ยกินยาความดันตลอด พอดีกลับไปบ้านไปเช็คหมอบอกว่าไม่ต้องสั่งแล้ว ปกติเนี่ยผมกำลังจะจะทดลองอีกต่อไปอยู่ครับว่ามันจะจริงหรือไม่ประการใดอันนี้ก็คือคือผมทำเองนะครับกับตาอายุแปดสิบหกปีนะครับ
ค่ะก็คิดว่าข้าวคุณภาพของเราเนี่ยมันสามารถสู้กับข้าวที่เมื่อสักครู่เราคุยกันเนาะปริมาณไม่สามารถจะไปสู้กับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม เอ อี ซี ได้แต่คุณภาพเราสามารถทำได้
ทำได้ครับทำได้ทำ
ความแตกต่างของข้าวอ่ะอย่างเช่นเรามองเห็นเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือข้างในต้องเป็นสีดำ
ก็ ก็คืองี้นะครับข้าวพันธุ์นี้นี่ตามที่ทดลองเขาบอกว่า ถ้าทำนาปีคุณสมบัติออกมาจะมีสีม่วงนี่เข้มมากนะครับ ถ้านาปังที่ที่สีออกมาปีนี้เนี่ยรู้สึกจะแดงนะครับ ซึ่งทดลองที่ที่บุรีรัมย์ออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพไม่ไม่ไม่เต็มที่เหมือนนาปีนะครับ นะครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นข้าวดำพันธุ์อื่นล่ะคะที่ไม่ใช่ไรซ์เบอร์รี่อย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือที่เป็นออกเป็นสีม่วงๆนี่คือชัดเจนแล้วว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นาปี ค่ะแต่ถ้าเป็นข้าวอื่นๆพันธุ์ข้าวดำอื่นๆอย่างเช่นข้าว
ครับผม กัน
กล้องหอมนิลข้าวกล่ำหรือว่าข้าวพันธุ์ลืมผัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนั้นก็เป็นเอ่อเป็นเป็นสายพันธุ์ของของแต่ละแต่ละพันธุ์นะครับ คืออย่างข้าวไรซ์เบอรี่นี้ มันจะเป็นลูกผสมระหว่างข้าว หอมนิลเจ้าหอมนิลกับข้าวเจ้าเอ่อมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับออกมาเป็นไรซ์เบอรี่นะครับ
ก่อนที่จะมาให้ผลผลิตเป็นข้าว เรามีการลงแปลงหรือว่าเตรียมดินแตกต่างจากข้าวพันธุ์อื่นๆไหมคะสำหรับไรซ์เบอร์รี่
คือ คือข้าวพันธุ์นี้นี่มีคุณสมบัติอย่างนี้นะครับคืออายุข้าวอายุสั้นนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับคือเราจะมีวิธีบังคับให้ออกพร้อมกับข้าวทั่วไปคือข้าวมะลิข้าว เหนียวเนี่ยถ้าเราจะปลูกพร้อมกับที่ชาวบ้านเขาทำเนี่ยข้าวพันธุ์นี้จะถอก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าข้าวอายุสั้น
อืม มันจะมันค่ะมันจะเร็วกว่า
ครับก็นกจะรุมกินทั้งหมดอ่ะคือมันหอมมีคุณสมบัติอย่างนั้น แต่เรามีวิธีบังคับให้มันออกพร้อมคือทำประมาณเดือน สิงหานะครับ
คือต้องทำช้ากว่าข้าวข้าวทั่วไป
ใช่ช้า ไม่ต้องรีบเลยครับข้าวพันธุ์นี้เนี่ย ซึ่งซึ่งมีคุณสมบัติอีกอย่างคือแตกกอนี่ดีมากครับ ปกติจะดำจีบเดียวนะครับเป็นนาดำจีบเดียวผมทำทดลองแล้วปีที่แล้วเนี่ยประมาณห้าสิบไร่ คือ คือกีบเดียวนี่จะแตกประมาณยี่สิบสี่รวงก็มีสิบแปด สามสิบก็มีนะครับถ้าเราบำรุงได้ถึงถึงเนี่ยใส่ปุ๋ยให้ถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมผมชอบเรื่องนี้นะครับข้าวพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะครั้งแรกที่เราทดลองนำข้าวไรซ์เบอร์รี่เข้ามาปลูกในชุมชนในหมู่บ้านของเราเนี่ย คนอื่นเขามองเรายังไงคะ
คือบอกว่าเป็นบ้านะครับ <laughs> คือ นาแถวนี้นี่จะคือผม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 ศึกษากับผู้รู้คืออย่างดร.รณฤทธิ์เนี่ย เขาก็ชัดเจน เรื่องนี้เขาศึกษามานานนะครับเขาบอกว่าเป็นข้าวที่กำหนดอายุได้ ซึ่งบริเวณที่ทำนี่ ชาวบ้านเขาบริเวณนี้ข้าวจะถึงเอวแล้วนะครับผมยังไม่ลงเลย
อืม
พอดีช่วงระหว่างเดือนนั้นน่ะจะมีแรงงานมากแรงงานถูกด้วยนะครับ คือจ้างประมาณเดือนผมปีที่แล้วลงเริ่มดำในวันที่สิบสามสิงหาไปเสร็จวันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับ
อืมก็เสร็จพร้อมกับข้าวปกติเลย
ครับพร้อมกับข้าวปกติแล้วคุณสมบัติอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากคือไม่ล้ม
อ๋อ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเกี่ยวหลังเพื่อนด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวที่แข็งแรงมาก
เพราะว่าต้นมันไม่สูงหรือเปล่าคะมันก็เลยไม่ล้ม
ไม่สูงครับประมาณ คือความแข็งแรงหนึ่งนะเป็นประการแรกสองไม่สูงนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แต่อย่าอย่าตกใจที่ที่ไม่เห็นรวงนะข้าวพันธุ์นี้รวงนี่จะอยู่ใต้ใบนะครับอย่างมะลินี่ รวงจะอยู่บนนะครับคนบอกว่าโอ้ยไม่ดีไม่ดีข้าวพันธุ์นี้เนี่ยไม่เห็นรวงเลยแต่ผลผลิตออกมาครับครับนั่นแหละเป็นเป็นเป็นสิ่งที่คนที่ไม่ทำก็ตกใจนะครับคนไม่เคยทำ
ไม่เห็น ไม่เห็นข้าวออกรวงเลย ค่ะ ค่ะพี่หนูการทดลองอยู่นานไหมถึงจะทำให้ชาวบ้านหรือว่ากลุ่มที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนเกษตรอินทรีย์กับเราเชื่อมั่นว่าข้าวพันธุ์นี้ธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้
ก็ก็สองปีแล้วนะครับเขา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 เริ่มที่จะมองเห็นทิศทางแล้วล่ะครับก็เริ่มไปเรื่อยๆแต่ปีนี้รู้สึกว่าคงจะเยอะนะครับ
ค่ะ
พอพอเห็นทิศทางในเรื่องการทำแบบนี้แล้วแล้วราคาข้าวก็เป็นสิ่งที่จูงใจ
อืม
ของเกษตรกรนะครับซึ่งไม่ไปพึ่งพาของทางรัฐบาลที่เขาทำอยู่ขณะนี้
ค่ะ ถ้า
ซึ่งผม
ค่ะราคาข้าวที่ว่านี้ถ้าพันกล้านี่ขายให้เกษตรกรด้วยกัน
คือคือคือพันก้านเนี่ยขายเกษตรกรในเครือข่ายนี่กิโลกรัมละหกสิบบาทนะครับ ซึ่ง ตามทางอื่นเขาขายอย่างอำนาจเจริญทางอื่นเขาขายกันกิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับ
โอ้
แพงมาก
พันกล้ากิโลกรัมละหกสิบบาทพอได้ผลผลิตเป็นแบบนี้แล้วแพ็คหีบห่อขายยังไงคะ
คือเดี๋ยวนี้ผมขายที่กิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับ
โอ้โห
ก็รู้สึกว่าสบายใจอยู่นะครับ แล้วก็ต้อง บอกว่าผลิตไม่ทันนะครับ
อืม
คือคือเวลาไม่ให้ให้ให้เขาทำไม่ได้เลยในเรื่องนี้
ค่ะ
เขาสั่งเยอะ
ค่ะ
เนี่ยผมจึงอยากให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันมาทำเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีรายได้ แล้วก็จะมีงานทำตลอดปีนะครับ
ค่ะ
นี่แหละ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะมองว่าข้าวแพงไม่อยากซื้อมากินแต่พอถึงทุกวันนี้แล้วมีคนพิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าคำว่าข้าวแพงแพงเพราะว่าคุณภาพดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งเขาก็สามารถทดลองให้คนที่ ไม่ต้องไปกินยาอีกแล้วเพราะว่าหันมาใช้ การเกษตรแบบอินทรีย์นำมารับประทานแล้วก็ที่สำคัญคือมันได้ผลผลิตที่ดีเกษตรกรสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้วในอนาคตวางแผนต่อไปยังไงสำหรับเรื่องของข้าวเกษตรอินทรีย์คะ
คือในอนาคตนะครับ ผมมันเป็นคนคิด ค่อนข้างที่จะแปลก
คิดเยอะ
คิดเยอะ ถ้าผมเป็นผู้ว่านะครับอันนี้อันนี้ขอโทษนะครับ
รายการของท่านนะคะรายการนานาสาระกับผู้ว่าเนี่ย
ครับ ผมผมอยากให้ผู้ว่าในประกาศในจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดอินทรีย์เลยนะครับถึงท่านจะอยู่หรือเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอธิบดีกรมก็ ถึงท่านไปจังหวัดมหาสารคามก็ยังคงอยู่นะครับเนี่ยพี่น้องในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะได้กินข้าวที่มีคุณภาพกินข้าวเพื่อสุขภาพไม่มีสารเคมีปนเปื้อนนะเป็นสิ่งสำคัญที่ผมตระหนักอยู่ตลอดเวลานะครับ จริงๆผมอยากคุยกับท่านเลยว่า ผมอยากให้คนป่วย ในโรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามกินข้าวกล้องไลบรารีหรือกินข้าวกล้องมะลิก็ตาม นะครับเพื่อที่เขาจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปนะครับ
แล้วเป็นการประชาสัมพันธ์ข้าวคุณภาพดีของจังหวัดมหาสารคามได้ด้วยค่ะซึ่งตอนนี้พี่หนูกันไม่ต้องบอกท่านก็ได้ค่ะเพราะว่าท่านสามารถที่จะพัฒนาแล้วด้วยตอนนี้ท่านกำลังเร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการให้เกษตรกรหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการปลูกข้าวพรีเมียมหรือว่าข้าวคุณภาพอย่างไรซ์เบอร์รี่เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ก็ ครับผมก็ก็ก็ขอบคุณมากที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอนาคตต่อไปผมว่าถ้าเกษตรกรหันมา ทำข้าวคุณภาพหรือข้าวอินทรีย์เนี่ยผมว่าสามารถที่จะอ้าปากลืมตาได้เลยนะครับ
นี่แหละค่ะก็คือที่มาในส่วนหนึ่งว่าทำไมข้าวของจังหวัดมหาสารคามถึงไปลดในส่วนของปริมาณแต่เป็นเรื่องของคุณภาพแทนวันนี้เราข้าวเนี่ยของโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานมหาสารคามก็ไม่ได้มีแต่ข้าวนะเมื่อสักครู่เราเห็นมาแล้วแพะเห็นเป็ดมาแล้วเห็นมีวัวอยู่ไกลๆทางโน้นไปดูกันหน่อยดีไหมคะ
มีครับ ครับดีครับเชิญ
ค่ะเป็นวัวพันธุ์อะไรคะที่เลี้ยงไว้
มีมีวัวพันธุ์ลูกผสมแล้วก็บามันเลือดร้อยก็มีนะครับ
ค่ะเลี้ยงมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณห้าหกปีแล้วครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันกับพี่หนูกันนี่นะคะก็คืออีกส่วนหนึ่งของปศุสัตว์ที่เป็นเกษตรอินทรีย์อีสานจังหวัดมหาสารคามของโรงเรียนแห่งนี้นี่คือสถานที่ที่ผลผลิตของเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการไปเป็นผลผลิตในการบำรุงข้าวใช่ไหมคะมีโคพันธุ์อะไรบ้างคะ
เดี๋ยวนี้ก็มีโคพันธุ์อเมริกันบราหมันแล้วก็พันธุ์ลูกผสมอเมริกันแล้วก็พันธุ์กบินบุรีนะครับ
นอกจากจะเลี้ยงเองแล้วยังเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราเลี้ยงไว้เพื่อทำอะไรบ้างคะในส่วนตรงนี้
ที่หลักๆก็หนึ่งแหละครับคือผลพลอยได้ก็คือเรื่อง มูลสัตว์เนี่ยที่เราจะทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ที่จะไปหมักแล้วก็ทำลงแปลงนะครับ นี่เป็นเป็นสิ่งหลักๆที่ที่เป็นหัวใจของอินทรีย์เลยครับ
แล้วผลผลิตที่ได้ที่เป็นที่ไม่ใช่มูลสัตว์นะคะ หมายถึงว่าวัวแต่ละตัวที่เราเลี้ยงแล้วเนี่ยเราเลี้ยงแล้วเอาไปทำอะไรขยายผลยังไงต่อ็
ก คือเลี้ยงแล้วถ้าถ้ามันพอที่จะถ่ายพันธุ์ออกได้แล้วก็ขาย คือเป็นผลผลิตพลอยได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของของทำเกษตรนะครับ
อืม
คือทุกวันนี้ราคาวัวก็รู้สึกว่าสบายใจหน่อยนะครับ อย่างตัวที่เห็นก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอย่างเงี้ย
อเมริกันมาม่าเนชั่น
ใช่ครับ
เชล
ก็รู้สึกว่าน่าเลี้ยงอยู่นะครับ
ค่ะ เป็นส่วนตัวของพี่หนูการเองหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการกับสมาชิกค่ะ
เป็นเป็น คือคือตรงนี้นี่ผมเป็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าสมาชิกสามารถที่จะผสมออกพันธุ์ออกไปแล้วนี่สามารถที่จะสามารถที่จะนำไปเลี้ยงได้ในราคาที่เป็นสมาชิกนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้มีมีส่วนหนึ่งที่ดิฉันสนใจนะคะว่าเกษตรกรที่เขามาอยู่ร่วมเป็นสมาชิกในโรงเรียนของเราเนี่ยเขาสามารถเลือกทำเกษตรด้านไหนก็ได้หรอคะทั้งพืชหรือว่าสัตว์ก็ได้หรอคะ
ครับได้ครับได้ครับ ใครถนัดเรื่องพืชก็ว่าพืชไปสัตว์ก็ว่าสัตว์ไปนะครับแต่ส่วนมากจะควบคู่เรื่องสัตว์และพืชนะครับเรื่องข้าวด้วยไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นผลพลอยได้ระหว่างพืชกับสัตว์ต้องไปด้วยกันนะครับ
ก็ไปด้วยกัน ค่ะแล้วการทำในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยกันอย่างนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เรื่องของโครงการที่เป็นไร่นาสวนผสมของในหลวงด้วยไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
มองในเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าผมมาทำเรื่องนี้ลูกก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากอย่างผมเนี่ยผลผลิต เรื่องเรื่องนี้ออกมาก็คือเรื่องสมมุติว่ามูลสัตว์ที่ออกมาแต่ละวันก็สามารถที่ไปทำแก๊สชีวภาพ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ต้องค่าใช้จ่ายช่วงนี้ไม่มีอะไรนะครับ
จริง
นอกจากค่าไฟฟ้าเท่านั้นนะครับอย่างแก๊สที่ใช้อย่างนี้ก็เป็น จากมูล
แกมาจากมูลสัตว์
มูลสัตว์นะครับ อย่างไข่ที่ออกมาแต่ละวันก็ใช้ไข่กินผักก็มีเก็บกินถั่วปลูกในหลังบ้านนี่ ไม่ได้ซื้อนะครับนี่ผมภูมิใจมากนะเรื่องนี้
เอ้า ที่คุยอยู่ในคุยกับเศรษฐีเหรอคะเนี่ย
ไม่ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับคือมันสบายใจเรื่องการค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยผมอยากให้เกษตรกรทำแบบนี้เนี่ย
แล้วตอนนี้มีเกษตรกรให้ความสนใจที่ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของโครงการนะคนอื่นๆที่เราไปขยายผลให้ความรู้กับเขาเนี่ยมีเยอะไหมคะ
มีมีเยอะครับมีเยอะเริ่มอย่างอำเภอเมืองแถวดอนหวานหนองหล่มก็เริ่มเข้ามาแล้ว เนี่ยผมก็ดีใจอย่างนี้ที่ว่าทำแล้วเขาเขามาเห็นแล้วเขาอยากทำอย่างเขตร้อยเอ็ดอย่างศรีสมเด็จอย่างนี้ก็มานะครับ
อืม
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันที่งานเรื่องพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้แหละครับ
อืมค่ะครอบครัวของพี่หนูการมีส่วนส่งเสริมในเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ เป็นอย่างมากเลยครับถ้าถ้าไม่มีครอบครัวส่งเสริมก็คงจะเดินลำบากนะครับนี่เป็นเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจผมอย่างมากคือเรื่องครอบครัวนะครับ
ค่ะในอนาคตกับโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานมหาสารคามวางแผนยังไงต่อคะ
คือในอนาคตในโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานนี่ผมอยากสร้างเครือข่ายของจังหวัดมหาคามนี่ ให้เป็นจังหวัด ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ในเครือข่ายเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พวก หน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้ามาร่วมมือเป็นเครือข่ายกันเนี่ยผมว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย จะมีอำนาจในการต่อรองเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องผลผลิตในเรื่องราคาอย่างนี้
อืม
เรื่องเรื่องการตลาดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่นี่เป็นสิ่งเป้าหมายที่ผมอยากขยายเครือข่ายในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะถ้ามีคนติดตามรายการนี้อยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาก็ดีหรือว่าพื้นที่ที่เป็นลักษณะของชุมชนในหมู่บ้านสนใจอยากจะมาเรียนรู้ก่อนก็ได้หรือว่าอยากจะมานำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปขยายพันธุ์ต่อจะมาที่นี่ได้ยังไงคะเดินทางมาลำบากไหม
ลำบากมากนะครับช่วงนี้ลำบากมากนะครับ
ไม่ไม่ค่อยเม้นเลยนะ
ครับครับอยากอยากฝากผู้ผู้มีบารมีมากถ้าสมมุติว่าช่วงนี้เนี่ย ก็ถามหาโรงเรียนเกษตรอินทรีย์มหาสารคาม ก็คงจะพอรู้บ้างแล้วล่ะครับเพราะว่ามีคนประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอยู่ นอกจากนี้ ผมยินดีมากที่พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจที่จะมาเข้าร่วมเป็นเครือข่ายกันเนี่ย ถ้าไม่มีจริงๆในเรื่องพันธุ์เนี่ยผมสามารถที่จะให้ไปทำเลยนะครับ
หาให้ได้เลย
หาให้ได้เลย
อืม
โดยที่ว่าให้ฟรีเลย
ทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์
ใช่ครับขอให้สนใจ
ค่ะ
ทำให้จริงๆจังนี่ผมส่งเสริมเลยนะครับ
ค่ะแล้วจะติดต่อกับพี่หนูกันได้ยังไงคะ
ก็ตามเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า นะครับที่โรงเรียนเกษตรอินทรีย์ อีสานมหาสารคามเลยนะครับ
ค่ะ
มาตำบลวังแสงได้ได้รู้รู้รู้เลยนะครับ
ค่ะ คราวนี้อยากจะให้พี่หนูกันได้ฝากหน่อยค่ะข้าวเป็นยาเกษตรอินทรีย์ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าข้าวเป็นยาได้ อยากฝากให้กับประชาชนที่เขาติดตามรายการนี้นะคะ
ครับก็ขอฝากกับพี่น้องประชาชนผู้สนใจเรื่องเรื่องข้าวตัวนี้นะครับข้าวเป็นยาเนี่ย เป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากนะครับที่พี่น้องเกษตรกรนี่รับมา มาก จนกว่าร่างกายที่จะรับไม่ได้แล้วเรื่องสารเคมีซึ่งเข้ามาประมาณหลายสิบปีแล้วเนี่ย ก็ขอฝากให้พี่น้องเกษตรกรนี่ได้ย้อนยุคคืนมาใช้ระบบเดินเบิมที่ ปู่ย่าตายายพาทำมาเนี่ยไม่เคยใช้สารเคมีแม้แต่นิดเดียวก็ยังสามารถที่จะ นำผลผลิตส่วนนี้ มา จุนเจือครอบครัวได้ใช่ไหมครับแล้วผมยังคิดอยู่ว่าสมัยก่อนนี่ผมไม่เคยเป็นเด็กเล็กมาเนี่ย ไม่เคยเห็นพี่น้องประชาชนเป็นโรคเบาหวานโรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับแต่มายุคนี้เนี่ยอู้สารพัดสารเพก็จึงฝากให้พี่น้องประชาชนในเขต จังหวัดมหาคามหรือผู้ที่สนใจในเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยได้ลุกขึ้นมาสู้ ร่วมกัน กับ พี่น้องทั่วๆไปครับว่า ให้หันมาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เพื่อจะ เดินหน้าเข้าไปสู่ยุค เอ ซี ในข้างหน้าครับ
เรื่องของอาเซียนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพในกลุ่มอาเซียนก็สำคัญด้วยเหมือนกันถ้าใครอยากจะให้สุขภาพของตัวเองมีสุขภาพดีก็มาเริ่มกันที่ลดสารพิษเข้ามาสู่ร่างกายด้วยการทำเกษตรอินทรีย์เหมือนอย่างพี่หนูกันเนี่ยแหละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่หนูกันเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เราได้มาเรียนรู้ขอบคุณค่ะ
ครับ
พื้นที่ร้อยกว่าไร่ยังดูไม่หมดเลยนำชมหน่อยได้ไหมคะเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
แรง เสียง แคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของ เฮา
พื้นที่เกือบหนึ่งร้อยไร่ที่พี่หนูกันพาดิฉันแล้วก็ทุกท่านได้ไปชมผลผลิตที่เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจจริงๆค่ะพื้นที่ทุกตารางนิ้วใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะถ้าหากว่าใครสนใจต้องการจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์กับโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อีสานมหาสารคามพี่หนูกันบอกแล้วนะคะว่ามาค่อนข้างลำบากแต่ดิฉันว่าหาได้ไม่ยากค่ะเข้ามาทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงนะคะจะมีป้ายเขียวๆที่เขียนว่าเป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ตามป้ายมาเรื่อยๆนะคะอาจจะ เข้ามาลึกหน่อยแต่พอเข้ามาเห็นแล้วรับรองว่าทุกท่านภูมิใจที่ได้มาเห็นส่วนหนึ่งของการทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์แบบวิถีของคนอีสานได้อย่างแน่นอนค่ะใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาศึกษาข้อมูลพี่หนูกันแกไม่ห่วงวิชาแน่นอนเข้ามาได้เลยนะคะจะถามใครก็ได้ว่าหนูกันฟาร์มไปทางไหนหรือจะถามใครก็ได้ว่าโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ของพี่หนูกันอุทัยสาไปทางไหนมีคนบอกคุณแน่นอนค่ะนี่คือส่วนหนึ่งของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามและก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดมหาสารคามที่ว่าด้วยเรื่องของเกษตรอินทรีย์เราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าแล้วเกษตรอินทรีย์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยค่ะในครั้งต่อไปกับรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอต้องรอติดตามนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอดดิฉันชนกพรโพธิสารผู้ดำเนินรายการสวัสดีค่ะ